เรื่องเรือนจำพิเศษกรุงเทพสุดแสนโอ้โห
ฉาวมาก
คุณกุ๊กกุ๊กใช้คำว่าเฉา
ใช้คำฉาวเลย ฉาวมากจริงๆแล้วล่าสุดหลายคนบอกฉันจะทนไม่ไหวแล้วนะทำไมถึงไปบริการกันถึงในเรือนจำเลยเหรอแล้วนั่นคือผู้ต้องหานะนั่นคือนักโทษนะ
ถูกต้อง
แล้วเจ้าหน้าที่หลับหูหลับตาหรือเปล่าหลายคนพูดคำเดียวกันเลยค่ะว่าเจ้าหน้าที่หลับหูหลับตาแน่นอนอ่ะ
มันไม่ใช่แค่คนเดียวฮะงานนี้กรมราชทัณฑ์บอกต้องทำเป็นขบวนการแน่ๆไหนจะเรื่องน้ำท่วมภาคใต้นะฮะโดยเฉพาะหาดใหญ่แน่นอนฮะเขาบอกว่าครั้งนี้
ค่ะ หาดใหญ่หนักมาก
น่าจะหนักที่สุดในรอบ30 ปีฮะคุณผู้ชมฮะ
หนักมากจริงๆ
เดี๋ยวเราค่อยว่ากันเพราะถึงขนาดต้องปักธงแดงเลยรวมไปถึงเราพูดมา
ค่ะ
2-3 วันแล้วฮะวันนี้มีภาพให้ดูฮะบอกเลยเพราะก่อนหน้านี้ดารานอหนูไม่รู้ว่าดอหนูไหนฮะคุณผู้ชมคาดการณ์ไปต่างๆนานาจนเมื่อคืนที่ผ่านมาฮะ นานาไรบีนาทำคลิปเลย
เดี๋ยว คำว่าต่างๆนานาเมื่อกี้เฉลยแล้วหรือเปล่า
ก็ใช่ฮะนานาไรบีนาฮะคุณผู้ชมฮะเธอทำคลิปแล้วแต่วันนี้ก็มีความคืบหน้าต่อเพราะหลายคนบอกว่า
เออค่ะ
ทำไมไม่พูดความจริง วันนี้ยังเป็นประเด็นนี้อยู่นะฮะทำไมไม่พูดความจริงและความรู้สึกของเพื่อนโดยเฉพาะอันนี้พูดไม่อ้อมค้อมเลยดีกว่าแก๊งนางฟ้า
ค่ะ
วันนี้คุณแอนอลิชาซึ่งก่อนหน้านี้เคยออกมาบอกว่าก่อนที่คุณนานาจะออกมายอมรับเธอบอกมันก็เป็นเรื่องในแก๊งของเธอเนี่ยแหละ
เธอบอกเธอจะเป็นหลักพิงให้กับเพื่อนๆในกลุ่ม
วันนี้เธอถึงขั้นต้องแชร์เพลงอะฮะ
ค่ะ
ผมกับคุณกุ๊กกุ๊กน่าจะเกิดทันคุณผู้ชมบางคนน่าจะเกิดทันฮะคำว่าเพื่อนนั้นมีความหมายฮะไม่ยิ่งใหญ่แต่จริงใจให้เธอมันมีนัยยะยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะฮะวันนี้เห็นไหมนี่วันนี้วันหยุดนะ
ค่ะ วันหยุดแต่ว่าข่าวเราไม่หยุดเนาะ
ไม่หยุดเลยอ่ะคุณผู้ชมฮะ
โอ้ ค่ะ
เรื่องเรือนจำพิเศษกรุงเทพย้อนนิดนึงคุณผู้ชมคือตั้งแต่วันที่18คุณผู้ชมคงจำได้18พฤศจิกายนเนี่ย
ค่ะ
กรมราชทัณฑ์มีคำสั่งเด้งใช้ภาษาชาวบ้านเลยละกันผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพฮะ
ค่ะ
คนก็เลยสงสัยว่าเด้งทำไมจริงๆเราย้อนตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วคุณผู้ชมฮะประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่า มันมีข่าวมานานแล้วว่าเอ๊ะเรือนจำพิเศษกรุงเทพเนี่ย มันน่าจะมีห้องลับห้องพิเศษ แล้วที่สำคัญคือก่อนหน้านี้เราเคยได้ยินเรื่องเหล่านี้แต่เวลาที่มีข่าวแบบนี้ โดยเฉพาะก่อนหน้านี้เมื่อวานจริงๆก็เล่าไปแล้วฮะคุณเอกชัยหงส์กังวาน
ค่ะ
นักโทษทางการเมืองเนี่ยนะฮะ เขาเคยออกมาพูดเรื่องนี้และปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากว่าศาลมีคำพิพากษาเขาเลยต้องไปอยู่ที่คลองเปรมฮะคุณผู้ชมฮะเขาเคยออกมาพูดแล้วว่า ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพมันมีห้องพิเศษและพิเศษถึงขนาดว่าให้กับกลุ่มจีนเทานักโทษจีนเทาอะฮะคุณผู้ชมฮะแล้วที่หนักกว่านั้นน่ะคืออันเนี้ยเราพูดกันก่อนเลย
ค่ะ
เวลามีข่าวแบบเนี้ยทุกครั้งคุณกุ๊กกุ๊กก็คงอ่านข่าวพอมีข่าวแบบนี้ปุ๊บกรมราชทัณฑ์กระทรวงยุติธรรมก็จะออกแถลงการบอกว่า
ปฏิเสธไม่เป็นความจริงตรวจสอบแล้วไม่พบ
ทุกครั้งฮะคุณผู้ชมฮะแต่เราพูดความจริงกันดีกว่าไหมก่อนที่เราจะเข้าข่าววันนี้ที่ท่านรัฐมนตรียุติธรรมไปตรวจที่
ทุกครั้ง
เรือนจำพิเศษกรุงเทพ มันมีมานานแล้วคุณกุ๊กกุ๊ก
ค่ะ
เรื่องเงินไม่ใช่การฝากเงินให้กับผู้ต้องหาหรือว่าผู้ที่อยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพแล้วใช้ชีวิตประจำวันไม่ใช่นะฮะ ถ้าคุณอยากได้สิทธิพิเศษอยากได้ความสะดวกสบาย
เป็น VIP อ่ะ
เป็นในนั้นน่ะขอโทษนะฮะในคุกอ่ะขออนุญาตใช้คำแบบชาวบ้านเขาจะมีคำเรียกแบบนี้คือถ้าคุณจ่ายเงินน่ะคุณจะได้รับการดูแลดีระดับเขาเรียกว่าสมเด็จ
ค่ะ จ่ายเงิน
แล้วคุณผู้ชมรู้ไหมฮะตอนนี้ต่อให้เป็นระดับสมเด็จคือคนที่เป็นนักโทษที่เป็นคนไทยอ่ะ
ค่ะ
คุณก็ไม่ได้สิทธิพิเศษเหมือนอย่างนักโทษจีนเทาตอนนี้คำว่าสมเด็จนี่เด็กๆไปเลย
ยังน้อยไปเหรอ
ยังน้อยไปอีกคุณกูกุ๊กก็เขาบอกว่าขนาดสมเด็จนะฮะสมเด็จก็คือนักโทษที่แบบจ่ายเงินจ่ายทองอ่ะอันนี้พูดไม่อ้อมค้อมเลยฮะมันเป็นเรื่องจริง
ค่ะ
วันนี้ไม่ต้องวันนี้จะบอกว่ากรมราชทัณฑ์กระทรวงยุติธรรมบอกไม่เป็นความจริงไม่มีใครเชื่ออีกต่อไปแล้วนี่พูดกันตรงๆเลยระดับสมเด็จที่เป็นนักโทษคนไทยที่จ่ายเงินยังไม่ได้สิทธิพิเศษเท่ากับนักโทษจีนเทานี้เลย
ค่ะ
แล้วจนกระทั่งคุณผู้ชมรู้ไหมฮะคุณกูกุ๊กหลายท่านคงน่าจะทราบแล้วล่ะก่อนที่มันจะมีคำสั่งย้ายเมื่อวันที่18วันที่16คือวันอาทิตย์ ที่ผ่านมา
ค่ะ
นางแบบสาวผมไม่รู้ชาวไทยหรือชาวจีนนะ
ชาวจีน
ได้เข้าไปในเรือนจำพิเศษกรุงเทพเรือนจำพิเศษกรุงเทพอ่ะเขาได้เฉพาะมีคนที่อยู่ได้นักโทษหญิงยังไม่นักคุมหญิงยังไม่มีเลยถูกไหม
ชาวจีนไปแล้ว ค่ะ ไม่มี เว้นแต่ว่าถ้าเกิด
แล้วเข้าไปได้ยังไง
คุณ เนียนๆไปเยี่ยมญาติอะ
แล้วประเด็นสำคัญคืออะไรรู้ไหมฮะกล้องวงจรปิดภาพหายฮะวันที่16วันอาทิตย์อ่ะกล้องวงจรปิดในเรือนจำพิเศษกรุงเทพหายมันจะหายยังไง
ไปเยี่ยมญาติแบบเนี้ย ค่ะ
ถ้าไม่ใช่เจ้าหน้าที่แล้วยิ่งไปกว่านั้นคุณผู้ชมฮะเวลาเกิดเหตุการณ์อันนี้เล่าก่อนจะเข้าข่าววันนี้ที่ท่านรัฐมนตรียุติธรรมไปอ่ะ เวลาเรานำเสนอข่าวผมยกตัวอย่างข่าวหนึ่งคือข่าวผู้กำกับโจ้จำได้ใช่ไหมที่ผู้กำกับโจ้ขออนุญาตเอ่ยถึง
ค่ะ จำได้ค่ะ
ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองขออนุญาตใช้คำแบบนี้แล้วกัน คุณผู้ชมเรือนจำหรือคุกอะ ไม่ว่าอย่าว่าแต่เรือนจำพิเศษกรุงเทพเลย ที่อื่นๆมันเหมือนแดนสนธยา
ค่ะ
กว่าที่เอาจำได้ใช่ไหมฮะกว่าที่กู้ภัยจะเข้าไปกว่าตำรวจจะไปทำคดี
อืม
มันใช้เวลา ดังนั้นน่ะในระหว่างนั้นน่ะแล้วบางทีตำรวจไม่ใช่อยู่ดีจะเข้าไปทำคดีผู้กำกับโจ้ได้จำได้ใช่ไหมฮะมันมีระยะเวลาทิ้งห่างเป็นชั่วโมง
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่กำลังจะบอกท่านผู้ชมฮะว่า ขนาดตำรวจอ่ะจะเข้าไปอย่างคดีผู้กำกับโจ้หรือจะเข้าไปในเรือนจำอ่ะ ยังต้องใช้เวลากู้ภัยเนี่ยสมมติรู้ว่ามีคนเสียชีวิตมีคนทำอะไรต่างๆรถพยาบาล ยังต้องใช้เวลา ดังนั้นกล้องวงจรปิดภาพที่มันหายในวันที่ 16 พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่มีการเอานางแบบสาวเนี่ยเข้าไปบริการทางเพศเอาพูดกันไม่อ้อมค้อมนะฮะกับนักโทษจีนเทาเหล่านี้ ภาพหายฮะแต่ล่าสุดทางเจ้าหน้าที่เขากู้ภาพกลับมาได้แล้วนะฮะ ทำไมเหิมเกริมขนาดนี้ต้องใช้คำนี้แหละคุณกูกุ๊ก
อืม ค่ะ
เงิน มันซื้อได้ทุกอย่างและมันซื้อได้ขนาดนี้เลยใช่หรือไม่เอาละฮะที่เกริ่นมาตรงนี้คุณผู้ชมฮะเพื่อที่จะบอกท่านผู้ชมว่าเราจะเริ่มเข้าข่าวละเพราะวันนี้ฮะเอาละถามว่าวันนี้ไปเจออะไรไหมพูดตรงๆฮะเหตุการณ์มันผ่านมาหลายวันละวันนี้ก็คือเป็นการไปดูฮะว่าไอ้ห้องพิเศษเนี้ย
อืม ไปดูจุด
ไปดูจุดนั่นแหละ
ไปดูจุด
เพราะหลักฐานอย่างที่ก่อนหน้านี้พลตำรวจโทรุทธพลท่านรัฐมนตรียุติธรรมเคยมาบอกแล้ว มันเจอ ผมเป็นคนพูดเองดีกว่าฮะถุงยางอนามัยใช้แล้วและเจอทิชชู่เช็ดเขาเรียกว่า
ใช่ค่ะ
ผมจะใช้คำว่าอะไรดีอะ คราบอสุจิละกันมันไม่รู้จะมีคำอื่นยังไงดีฮะขออนุญาตต้องใช้คำนี้เพราะว่ามันเป็นคำศัพท์ทางกฎหมายอยู่แล้วล่ะคำนี้นะฮะมันจำเป็นต้องใช้เอาละครับคุณผู้ชมฮะวันนี้หลังจากที่มีเหตุการณ์เนี่ยนะฮะอย่างที่เล่ามาตลอดอาทิตย์ที่ผ่านมาที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพจนกระทั่งต้องเด้งผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพและบรรดาผู้คุมนับ10รายวันนี้ฮะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมฮะเข้าไปตรวจสอบห้องลับที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพแล้วฮะซึ่งเป็นสถานที่ที่พบหญิงชาวจีน2คนที่เขาบอกระดับนางแบบถูกจ้างมาให้ปรนเปรอผู้ต้องขังจีนเทา
ค่ะ
ปรนเปรอนี่ไม่ใช่มาเต้นมาอะไรฮะมามีความสัมพันธ์นะฮะคุณผู้ชมฮะใช้คำนี้เลยแล้วกันวันนี้ฮะคุณผู้ชมฮะนี่นักข่าวไปกันเยอะแล้วคือวันนี้เอาจริงๆนักข่าวทำได้ดีสุดแค่ไหนรู้ไหมคุณกุ๊กกุ๊ก ยืนรอข้างหน้าเนี่ยฮะ
ได้เท่านั้น
ได้เท่านี้ฮะเราไม่สามารถที่จะเอากล้องไปได้และคือสมัยก่อนน่ะคุณกุ๊กกุ๊ก เราอะผมไม่ได้ทำข่าวอาชญากรรมโดยตรงผมทำข่าวเศรษฐกิจคุณกุ๊กกุ๊กก็เป็นผู้ประกาศอะไรเงี้ย
ค่ะ
สมัยก่อนนักข่าวอาชญากรรมเนี่ยเขายังมีโอกาสเข้าไปสัมภาษณ์นักโทษนะฮะอย่างเช่นขออนุญาตพูดถึงคุณแพทพาวเวอร์แพทหรือนักโทษคดีดังๆคุณหมอวิสุทธ์อย่างเงี้ย สมัยก่อนนักข่าวอาชญากรรมหรือรายการดังๆคุณผู้ชมฮะรายการทอล์กโชว์ดังๆสมัยก่อนอ่ะเขาสามารถทำเรื่องไปขอกรมราชทัณฑ์ขอสัมภาษณ์นักโทษในเรือนจำได้แต่ปัจจุบันนี้มีไหมฮะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีฮะไม่เคยได้ยินฮะเพราะต้องบอกเลยว่าเรือนจำคือแดนสนธยาของจริงแล้ววันนี้นักข่าวเราไปอ่ะหรือนักข่าวทุกที่ไปได้แค่ยืนรอข้างหน้าฮะวันนี้พลตำรวจโทรุตพลนวรัตน์ฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเดินทางไปที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพเพื่อเข้าตรวจสอบครับหลังจากมีพฤติการว่าตั้งแต่ระดับโดยความเคารพผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพไปจนถึงผู้คุมนะและเจ้าหน้าที่ของเรือนจำพิเศษกรุงเทพมีพฤติกรรมเอื้อประโยชน์ให้กับนักโทษจีนเทา
ค่ะ
VIP ฮะแบบกินหรูอยู่สบายแถมยังพานางแบบสาวชาวจีน2คนไปปรนเปรอให้กับผู้ต้องหาชาวจีนเทาซึ่งขณะนี้นะครับพลตำรวจโทรุตพลท่านบอกว่าท่านรู้ตัวผู้ต้องขัง2คนแล้วนะครับแล้วก็จะตรวจสอบได้ว่าเป็นผู้ต้องหาคดีใดและแบบไหนด้วยซึ่งการลงพื้นที่ในครั้งนี้แน่นอนนะฮะไม่ได้ให้สื่อเข้าไปสื่อก็รอด้านนอกทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและคณะเนี่ยได้เข้าไปดูห้องที่ถูกดัดแปลงครับซึ่งเป็นห้องของผู้คุมในเขตราชทัณฑ์ที่ถูกปรับปรุงห้องให้มีสภาพคล้ายกับห้องรับรอง
แรง แรงมาก
ห้องรับรองนี้อย่างที่เราทราบกันติดแอร์
โอ้โห
มีอะไรนะไมโครเวฟ
โอ้ย
แล้วสามารถ จุด สามารถสูบบุหรี่ได้ฮะมีไฟแช็กอยู่ซึ่งไฟแช็กปกติแล้วเป็นสิ่งของที่คุณผู้ชมดูป้าย
อืม
ยังเอาเข้าไม่ได้เลยเข้าเรือนจำอ่ะ
ค่ะ
เราจะไปเยี่ยมญาติอ่ะเราจะเอาไฟแช็กไปให้นักโทษไม่ได้นะฮะคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
แล้วไปดูจุดเนี่ย
อืม
ที่เนี่ยแหละฮะพานางแบบสาวชาวจีน2คนไปปรนเปรอผู้ต้องขังชาวจีนเทานี่ฮะดูฮะของมีอะไรบ้างไมโครเวฟ
ค่ะ
กาน้ำ แอร์เคลื่อนที่ มีดก็ไม่ได้นะ
มีดไม่ได้
มีดมันก็ไม่ได้ฮะมันเป็นขนาดช้อนนะคุณผู้ชมช้อนยังไม่ได้เลยนะช้อนยังต้องเป็นช้อนแบบช้อนแกงอะฮะ
ค่ะ
ไม่ใช่ช้อนส้อมแบบที่เรากินนะฮะแล้วมีไฟแช็กอะโอ้ยกาน้ำอีก
ค่ะแล้ว ทั้งหมดนี้คือถูกดัดแปลงมาเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ต้องขังนะ
ถูกต้องฮะซึ่งปรากฏว่าวันนี้ครับคุณผู้ชมฮะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมบอกว่าเข้าไปดูห้องที่มีสภาพคล้ายกับเป็นห้องรับรองและอย่างที่บอกไปฮะเป็นห้องที่มีหญิงสาวชาวจีน2คนระดับนางแบบเนี่ยผ่านด่านตรวจเจ้าหน้าที่เข้าไปภายในพื้นที่หวงห้ามซึ่งไม่ใช่ช่องทางเยี่ยมญาติปกติ
โอ้โห ค่ะ
และก็ได้มีการตรวจสอบกล้องตำแหน่งกล้องวงจรปิดที่ก่อนหน้านี้อย่างที่บอกไปนะฮะว่ามันมีการถูกลบไปแล้วโดยเจ้าหน้าที่แน่นอนฮะมันไม่มีคนอื่นแน่นอนฮะและขณะนี้กู้คืนมาได้บางส่วนแล้วเพื่อยืนยันช่วงเวลาที่ผู้ต้องขังเดินเข้าออกในพื้นที่ที่ไม่มีสิทธิ์รวมถึงเส้นทางของหญิงสาวชาวจีนระดับนางแบบทั้งสองคนที่ใช้เข้าไปภายในด้วยนะครับโดยการลงพื้นที่ในครั้งนี้มีคณะกรรมการตรวจสอบร่วมกับทางกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI และกรมราชทัณฑ์ด้วยนะฮะไปฟังเสียงของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะฮะพลตำรวจโทรุทธพลนวรัตน์ไปฟังเสียงก่อนเดี๋ยวตรงเนี้ยเดี๋ยวเราค่อยมาอธิบาย
ก็จะให้ทางDSI นะครับ ตั้งเป็นคดีสืบสวนเป็นคดีพิเศษนะครับโดยวันนี้ก็มีเจ้าที่ของ DSI มา เข้าไปดูไป ตรวจสอบพื้นที่ด้านใน พร้อมกับทางผู้บริหารเลยแล้วในการสอบปากคำอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ดำเนินการในเบื้องต้นตั้งแต่ในวันอาทิตย์ที่ 26 แล้วนะครับโดยทางท่านอธิบดีเนี่ยก็ได้มาเป็น ผู้นำนะครับเป็นในเรื่องของการบริหารจัดการ การปฏิบัติงานในวันนั้นนะครับ
เมื่อกี้นี้เราได้ดูข้าวของไปแล้วนะฮะคุณผู้ชมฮะแต่ทีนี้ไปดูฮะว่าห้องเนี่ยมันอยู่ตรงไหนคือคุณผู้ชมฮะปกติแล้วเนี่ยเรือนจำพิเศษกรุงเทพก็จะมีแดนต่างๆแยกกัน
ค่ะ อืม
ข่าวครั้งนี้คุณผู้ชมฮะที่มันแรงมากเพราะอะไรรู้ไหมคนที่อยู่แดนอื่นๆยังรู้เลย
รู้หมดแหละค่ะตอนเนี้ย
นักโทษอ่ะที่อยู่แดนอื่นเขาบอกว่าเฮ้ยแดน3อ่ะทำไมอยู่ดีกินดีทำไมมันผิดปกติแล้วคำพูดของนักโทษนั่นแหละฮะมันถูกบอกต่อกันจนกระทั่งพอญาติมาเยี่ยมปกติโดยมากก็คือจะผ่านกระจกกั้นถูกไหมเวลาไปเยี่ยมหรือบางทีเนี่ยก็คือโทรศัพท์คุยแล้วก็คือคุยกันผ่านกระจก
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏคุณผู้ชมฮะนั่นแหละฮะนักโทษมีการพูดกันจนกระทั่งญาติและคนนอกเนี่ยแหละฮะที่เขามาเยี่ยมเนี่ยเขาถึงเอาเรื่องเนี่ยไปร้องเรียนที่กรมราชทัณฑ์กระทรวงยุติธรรมฮะว่ามันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นแล้วคุณผู้ชมดูฮะ แดน3เนี่ยมันเป็นแดนของนักโทษจีนเทาแล้วปรากฏว่า ห้องใต้บันไดเนี่ยฮะคุณผู้ชมฮะห้องเนี้ย
ห้องลับที่ถูกดัดแปลงอะค่ะ
มันเป็นห้องลับที่ถูกดัดแปลงมีแอร์มีข้าวของเครื่องใช้อำนวยความสะดวก
ใช่ ไมโครเวฟมีทุกอย่างอยู่ในนั้นนะคะ
แล้วผู้หญิงอ่ะที่เป็นนางแบบอ่ะ
เข้าไปยังไงล่ะ
เขามาทางประตูเนี่ยฮะคุณผู้ชมฮะตรงพอแดนแรกรับอ่ะแล้วเขาบอกจุดตรงเนี้ยมันจะเป็นจุดที่เขาเรียกว่าเป็นอะไรนะเป็นห้องของ ด้วยความเคารพผู้บัญชาการเรือนจำอ่ะ
จริงๆคือ
โอ้
ใช่แต่ว่าถูกดัดแปลงไงคือจริงๆเป็นห้องของผู้คุมที่อยู่ในเขตราชทัณฑ์และถูกดัดแปลงอีกทีหนึ่งทีนี้ถ้าเกิดเราย้อนไทม์ไลน์ไปนิดนึงคือช่วงที่เกิดเหตุเนี่ย
อ้าว อืม อืม อืม
อย่างที่คุณตัวเล่าคือเป็นวันอาทิตย์ ที่ 16 พฤศจิกายนที่ผ่านมาช่วงเที่ยงกลุ่มแรกที่เข้ามาเนี่ยเป็นญาติของผู้ต้องขังซึ่งปกติแล้ววันอาทิตย์เนี่ยจะไม่เปิดโอกาสให้เข้าไปเยี่ยมญาติ
อืม
แต่ก็มีญาติของผู้ต้องขังชาวจีนมาเยี่ยม หลังจากเยี่ยมเสร็จแล้วก็จะมีผู้หญิงชาวจีนมาด้วยผู้หญิงชาวจีนมากัน2คน ขณะที่หญิงชาวจีนทั้งคู่ ปัจจุบันยังคงให้การปฏิเสธแน่นอนตอนนี้ในวงเล็บไม่ได้อยู่ในประเทศไทยแล้วนะคะตอนนี้เขาบินออกไปเรียบร้อยแล้วเขาบอกว่าตอนที่เข้าไปบุคคลนั้นพบกล่องถุงยางอนามัยและพบสิ่งเสพติดทั้งยาเส้นสุราและของต้องห้าม
ครับผม อืม อือหือ
ส่วนจะมียาเสพติดร่วมด้วยหรือไม่นั้นต้องขอตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งขณะที่หลักฐานจากกล้องวงจรปิดที่บอกว่ามีภาพบางส่วนถูกลบไปแล้วนั้น
อืม
อย่างที่คุณตุ๋ยแจ้งเลยค่ะตอนนี้เจ้าหน้าที่กู้ภาพบางส่วนได้ขึ้นมาแล้วซึ่งก็ถือว่าเป็นหลักฐานได้ดีค่ะ
มีกล่องถุงยางนะฮะมีกล่องถุงยางแล้วก็มีอาจจะมี ทิชชู่นะฮะทิชชู่ที่ตกอยู่ในพื้นที่ แล้วก็เก็บมาเป็นพยานหลักฐานนะครับที่จะส่งตรวจทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ต่อไปว่าจะพบคราบอสุจิหรือไม่ขึ้นไปที่ห้องผู้บัญชาการก่อนนะครับ แล้วก็มันก็มีบันไดลงมาข้างล่างนะฮะ
ประตูด้านหลัง
หมายถึงว่าเข้าทางนี้หรือ
เข้าประตูนี้เลย
เข้าด้านหน้าเลยเข้าด้านหน้าเลยครับ
ข้างหน้าตรงนี้เลย
ครับ
แล้ววันนั้นเลี้ยวขวาแล้วก็ผู้บัญชาการอยู่ไหมครับ
อยู่ครับห้องที่ว่าเนี่ยมันเป็นห้องที่มีการปรับปรุง นะเป็นห้องรับรองให้กับผู้บัญชาเวลาเข้ามาตรวจราชการนะฮะแต่เขาก็ดัดแปลงมาเป็นห้องที่ให้มาอยู่ด้วยกัน
แล้วห้องนี้ยังใช้รับรองผู้บังคับบัญชาอยู่ไหมคะ
ใช้อยู่ครับเป็นการปรับปรุงห้องเฉยๆไม่มีอะไรมากก็เป็นห้องเหมือนกับ ห้องประชุมเล็กๆนะฮะแล้วก็มีโซฟาอยู่อะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าห้องรับรองนั้น
ค่ะ
พอไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่มาเยี่ยมพอไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่มาตรวจ
ก็ถูกใช้งานไปอีกลักษณะหนึ่ง
ก็คือไปใช้เพื่อรองรับให้กับ นักโทษชาวจีน
ค่ะ
จีนเทาอันนี้พูดกันไม่อ้อมค้อมเลยเนี่ยนะฮะ
ผู้ต้องขังจีนเทา
ขณะเดียวกันคุณผู้ชมฮะนักข่าวเองก็พยายามถามท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์เนี่ยนะฮะว่าผู้ต้องขังเนี่ยมีพฤติกรรมแบบนี้มาก่อนหรือไม่น่าจะหมายถึงกลุ่มจีนเทาเนี่ยนะฮะพันตำรวจโทประวุฒิวงศรีนินอธิบดีกรมราชทัณฑ์ท่านก็บอกว่าจากการสืบสวนตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาผู้ต้องขังชาวจีนมีพฤติกรรมแบบนี้หลายครั้งฮะคุณผู้ชมฮะโดยเนี่ยฮะโดยจะมีหญิงสาวชาวจีนเขาบอกสวยระดับนางแบบเลยจะเข้ามาทำทีขอเยี่ยมทุกวันอาทิตย์และอย่างที่คุณกุ๊กกุ๊กบอกไปปกติวันอาทิตย์เขาไม่ให้เยี่ยม
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมฮะแล้วรูปแบบการเข้ามาก็คือแน่นอนเรือนจำพิเศษกรุงเทพ มันจะไม่มีผู้หญิงมันต้องมีผู้ชายถูกไหมที่เป็นผู้คุมผู้ถูกเป็นที่เป็นนักโทษหรือว่าผู้ต้องหาหรือผู้ต้องขังถูกไหมฮะปรากฏรูปแบบของการเข้ามาของหญิงสาวชาวจีนก็คือจะมีเจ้าที่ในเรือนจำเป็นผู้ดำเนินการให้ และอันนี้ก็น่าตกใจจริงๆก็คือมีผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพรู้เห็นเป็นใจเพราะห้องที่ติดกันอย่างที่เราท่านผู้ชมดูเมื่อสักครู่นี้ห้องมันติดกันก็คือมันต้องผ่านห้องของผู้คุมก็คือห้องของท่านผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพด้วย
ค่ะ
ถูกไหมฮะแล้วการเข้าพื้นที่ของหญิงชาวจีน2คน วิธีการฮะคุณผู้ชมฮะ จะเข้าทางด้านหน้าเรือนจำประตูเมื่อกี้นี้ที่เราเห็นใช่ไหมฮะเหมือนกับเมื่อกี้ที่ผู้หลักผู้ใหญ่ของท่านรัฐมนตรียุติธรรมเนี่ยเดินเข้าไปเนี่ยแหละฮะแล้วจะขึ้นไปทางห้องของผู้บัญชาการเรือนจำหลังจากนั้นนี่ฮะ มันก็จะมีบันไดลงไปข้างล่างซึ่งเป็นโครงสร้างของเรือนจำอยู่แล้วแต่ได้มีการสร้างขึ้นใหม่ ส่วนห้องเกิดเหตุเป็นห้องที่ทำใหม่เพื่อรองรับผู้บังคับบัญชาเวลามาตรวจราชการอย่างที่เราบอกไปเมื่อสักครู่แล้วก็ท่านอธิบดีบอกเนี่ยนะฮะแต่ก็ดัดแปลงเป็นห้องสำหรับกระทำการก่อเหตุคล้ายกับห้องประชุมขนาดเล็กมีโซฟาขนาดประมาณ10ตารางเมตรและภายในห้องก็เหมือนห้องรับรองมีโต๊ะมีโซฟามีตู้เย็นซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะรับรองผู้บังคับบัญชาจะไม่ให้ผู้ต้องขังเนี่ยเข้ามาใช้ประโยชน์ตรงนี้แต่ของเหล่านี้จริงๆคุณผู้ชมรู้ไหมฮะว่ามันมาได้ยังไงก็คือทำทีเป็นการบริจาคให้กับเรือนจำพิเศษกรุงเทพแต่สุดท้าย
ค่ะ
ของที่บอกว่าบริจาคสุดท้ายมันมาเข้าห้องนี้ฮะ มาให้นักโทษชาวจีนอยู่เนี่ยแหละฮะจีนเทาเนี่ยนะฮะขณะเดียวกันอย่างที่คุณกุ๊กกุ๊กบอกไปหญิงชาวจีน2คนตอนนี้ยังไม่สามารถควบคุมได้เพราะว่าอย่างที่คุณกุ๊กกุ๊กบอกไปนอกจากเดินทางออกนอกประเทศแล้ว มันไม่มีพยานหลักฐานเพียงพอ
เขาปฏิเสธด้วยค่ะเขาบอกว่าเขามาเยี่ยมญาติแต่ถามไปถามมาญาติชื่ออะไรตอบไม่ได้
อ้าวแต่ถ้าพบว่าภายหลังมีมูลนะฮะจะประสานให้ขึ้นแบ็คลิสต์ต่อไปฮะบอกตรงๆฮะก็ขึ้นแบ็คลิสต์เตรียมไว้ก่อนได้เลยฮะอันนี้พูดกันตามตรงอ้าวไปฟังเสียงท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์อีกครั้งนึงครับพันตำรวจโทประวุฒิวงศ์ศรีนินฮะ
เข้ามาอย่างไงเดินเข้ามาปกติเยี่ยมญาติแล้วก็แสดงตัวหรือว่าในรูปแบบไหนยังไงในขั้นตอน
ก็มีคนจัดการให้นะคนจัดการให้
แล้วมีเจ้าหน้าที่พาเข้าไป6 ถึง 7 คนนี่คือเป็นเจ้าหน้าที่ระดับไหนบ้างครับมีคณะผบ.เรือนจำอยู่ด้วยไหมครับ
อยู่ด้วยครับ
ก็คืออยู่ในจุดเกิดเหตุด้วย
ครับใช่ครับ
หรือว่าอำนวยความสะดวกให้เหรอ
ก็ เขาอยู่ในเหตุการณ์แล้วกันนะฮะ
จากข้อมูลการสืบสวนที่ผ่านมาถี่ขนาดไหนคะที่มีหญิงเข้ามาพยายามที่จะลักษณะของการค้าบริการ
ก็ทุกวันอาทิตย์
ทุกวัน
นานเท่าไหร่แล้วอะ
ก็เท่าที่การสืบสวนมาคือต้นพฤศจิกา
อธิบดีกรมราชทัณฑ์ยังระบุว่าเหตุการณ์นี้มีผู้ที่เป็นส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะคะประมาณ 20 คนไล่เลยค่ะตั้งแต่ระดับผู้บัญชาการรองผู้บัญชาการจนถึงระดับเจ้าหน้าที่นะคะส่วนนักโทษที่เกี่ยวข้องอื่น มีค่ะตอนนี้ย้ายเรือนจำไปแล้วมีประมาณ 3-4 คนส่วนที่เหลือหากพบว่ากระทำความผิดก็จะดำเนินการในส่วนของวินัยเรือนจำเป็นเหตุให้มีการลดชั้นนักโทษต่อไป ทีนี้เรื่องของการตรวจสอบเส้นเงินค่ะตอนนี้มีการประสานไปกับทางกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI แต่ว่าพฤติการของผู้บัญชาการเรือนจำคนก่อนเนี่ยได้พบพฤติการที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายช่วงเดือนพฤศจิกายนก็ต้องไปตรวจสอบย้อนหลังไปดู เท่ากับที่ตรวจสอบรายชื่อผู้บัญชาการเรือนจำที่ผ่านมาท่านบอกว่าเป็นคนดีเป็นคนเก่งมาตลอดซึ่งก็มีความเป็นไปได้ที่ประเด็นนี้อาจจะเพิ่งเกิดขึ้นเป็นเรื่องของตัวบุคคล ขณะเดียวกันในช่วงวันจันทร์เจ้าหน้าที่นิติวิทยาศาสตร์จะทำการเข้าไปตรวจสอบเก็บหลักฐานอีกครั้งหนึ่งนะคะโดยในวันจันทร์ที่ 24 พฤศจิกายนขณะนี้ได้ทำการล็อกห้องเกิดเหตุไว้แล้วก็ไม่ให้ทำความสะอาดเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะเข้าไปตรวจสอบอีกรอบหนึ่งค่ะ
คือวันนี้เองจริงๆคุณผู้ชมฮะพรรคประชาชนก็มีการจัดงานและวันนี้ฮะบรรดาตัวตึงของพรรคประชาชนไม่ว่าจะเป็นคุณรังสิมันต์โรมหรือว่าจะเป็นทางด้านคุณวิโรจน์ลักขณาอดิศรสสบัญชีรายชื่อของพรรคประชาชนก็ออกมาพูดเลยบอกว่ามันเป็นเรื่องที่สะเทือนวงการยุติธรรมเป็นอย่างมากต้องมีการตรวจสอบอย่างคุณรังสิมันต์โรมตั้งคำถามว่า
ค่ะ
กระบวนการนี้มันจะตัดจบที่ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพหรือเปล่า
ค่ะ
และคุณผู้ชมฮะเราคงเคยได้ยินประโยคอย่างเช่นที่คุณอนุทินเคยชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีเคยพูดหรือเวลานักการเมืองอย่าว่าแต่คุณอนุทินเลยฮะบอกว่าถ้ามีหลักฐานน่ะ
สาวไปถึงใคร
สาวไปถึงใครจะจัดการหรือบอกว่ามีหลักฐานก็มาสิ ถามคุณกูกุ๊กถามคุณผู้ชมที่ดูที่บ้านที่ดูข่าว
นี่ยังไม่มีหลักฐานเหรอ
แล้วหลักฐานที่พูดตรงนี้คืออะไรรู้ไหม
ค่ะ
คนจะทำผิดอ่ะ เขาจะโอนเงินเข้าบัญชีของโทษนะฮะบรรดาถ้าตัวเล็กตัวน้อยอ่ะก็เป็นไปได้แต่บรรดาผู้หลักผู้ใหญ่ เงินมันจะเข้าบัญชีผู้หลักผู้ใหญ่โดยตรงเลยเหรอ
ไม่มีทาง
มันก็ต้องมีนอมินีไหมที่จะเป็นคนรับเงินรับทองรับอะไรต่างๆเหล่านี้แล้วอันนี้ด้วยความเคารพอีกเหมือนกัน
ค่ะ
กินเองชงเองหรือเปล่า กรมราชทัณฑ์กระทรวงยุติธรรม
ยุติธรรม
DSI กระทรวง
ยุติธรรม
แล้วสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ก็ กระทรวงยุติธรรม
ยุติธรรม
วันนี้อาจจะต้องเป็นหน่วยงานภายนอกที่ไม่ใช่กระทรวงยุติธรรมเข้ามาหรือเปล่าคุณกูกุ๊ก
ค่ะ
เพราะไม่งั้นสถานการณ์ก็คือกินเองชงเองตบเองจบเองหรือเปล่า เพราะวันนี้สังคมตั้งคำถามคาใจนะฮะอย่างที่คุณรังสิมันต์โรมบอกอย่าตัดจบแค่ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
อืม
มันอาจจะมีเหตุการณ์แบบนี้ มันอาจจะไม่ใช่เพิ่งเกิดมันอาจจะมีมานานแล้วหรือเปล่าหรือแม้แต่ด้วยความเคารพอย่างที่เราพูดตั้งแต่ต้นรายการ นักโทษคนไทยอ่ะ
ค่ะ
ถ้าโทษนะฮะนักโทษที่จนๆอ่ะ คุณก็อยู่อย่างลำบากอะฮะแต่นักโทษคนไทยที่สบายๆที่เป็นระดับแบบสมเด็จ
สมเด็จเหรอ
นี่คือคำพูดที่คนในคุกเขาพูดนะฮะ มันมีอยู่จริง ดังนั้นฮะไหนๆจะทำเรื่องนี้ฝากกระทรวงยุติธรรม
อืม
และอาจจะต้องมีหน่วยงานภายนอกไหมเพราะหน่วยงานเมื่อสักครู่ที่ไล่เลียงมาทั้งหมด มันสังกัดกระทรวงยุติธรรมหมดเลยอะฮะเหมือนการสอบตำรวจอะใช้สำนักงานตำรวจแห่งชาติสอบตำรวจกินเองชงเองตบเองจบเอง
ค่ะ อืม
แล้วมันจะได้คำตอบเหรอฮะตำรวจสอบเพื่อนตำรวจกันเองตำรวจสอบรุ่นพี่รุ่นน้องสอบเจ้านายสอบผู้บังคับบัญชากันเองอะ
ค่ะ
เดี๋ยวว่ากันนะฮะ